เจ็บปวดตามข้อกระดูกต่างๆนะ ข้อนิ้วมือข้อกระดูกเป็นนิ้วล็อกด้วย กระดูกเข่าก็เป็นด้วยนะคะ จะเดินจะเหินจะขึ้นบันไดเนี่ยก็คือจะดังก๊อบก๊อบก๊อบเลยอะค่ะ ที่บ้านทางฝั่งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยนะคะ คือจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกนะคะ กระดูกข้อเข่าเดินไม่ได้อะค่ะ พอแก่กันทุกคนจะหลังงอ ก็เลยคิดว่าเออหรือตัวเองจะเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า ก็เลยไปเช็คดูเมื่อปี หกหนึ่ง ก็จะเข้าเครื่อง Bone Matrix มันจะเป็นคล้ายๆเครื่องอุโมงค์อะค่ะ มันจะเป็นแบบคลื่นรังสีอะค่ะ ส่วนกระดูกสันหลังตรงสะโพกคือค่าติดลบก็คือค่อนข้างบางก็อ๋อตัวเองก็เป็นโรคเหมือนกรรมพันธุ์ มีอยู่ช่วงหนึ่งทำงานเยอะมันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดด้วยอะค่ะพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยมือมันกำไม่ได้เลยนะคะเราต้องแบบตื่นขึ้นมาสักพักนึงเลยอะค่ะแล้วก็พยายามเหมือนแบบเอามือไปแช่น้ำอุ่นหรือว่าไปอาบน้ำอุ่นเนี่ยค่ะถึงแบบพอจะกำได้อะค่ะก็ผ่าตัดอะค่ะแล้วก็ไปสะกิดเส้นเอ็นที่มันเหมือนมันเกลียวมันซ้อนทับกันอยู่มันตึงอะค่ะก็ไปสะกิดออกต้องเข้าห้องผ่าตัดเลยนะแต่ละครั้งนี่ประมาณ สองหมื่น นะคะต่อครั้งแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีคนมาแนะนำให้กินอาหารเสริมพอทานเซเว่นคอลลามีนแล้วเนี่ยมันก็ก็หายปวดแล้วตอนนี้ก็คือแบบปกติมากเหมือนไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเลยอาการที่แบบนิ้วกำไม่ได้เนี่ยลืมไปเลยว่าเคยเป็นอะลืมไปเลยว่าอ้าวฉันเป็นอาการนี้ด้วยเหรอปีหกสองไปตรวจปรากฏว่าค่า Z score นะคะเรียกว่า Z score ที่มันติดลบอะค่ะมันเป็นค่าที่ไม่ติดลบแล้วผ่านไปประมาณหกเดือนได้ที่รับประทานคุณหมอว่าไม่เป็นไรแล้ว <laughs> อาการต่างๆที่ตัวเองเคยมีนะคะอย่างกำไม่ได้หรือแบบเข่ามันก็ไม่ปวดนะคะเดินก็ไม่ก๊อบก๊อบตอนนี้เวลาสวดมนต์มันก็จะไม่มีอาการก๊อกก๊อกก๊อกที่มันจะดังไปที่หูเลยก็คิดว่ามันคงดีขึ้นเนาะตัวเองชีวิตดีขึ้นไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปหาหมอไม่ต้องขับรถนะคะประหยัดเวลาไปเป็นครึ่งครึ่งวันเลยอะค่ะ